ก็เซอร์ไพรส์แม่เพ็ญเหมือนกันว่าทำไมไม่มีดอกไม้ ลูกหลานเขาเยอะนะคะ ครอบครัวใหญ่มากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กำลังเดินข้ามถนนพอดีค่ะ แม่เพ็ญจะไปซื้อดอกไม้ เมื่อวานนี้ได้ไปหา หลุมฝังศพของคนที่รู้จักนะคะ ไม่อยากจะไปคนเดียว <laughs> ไปเดินเล่นกับคุณลุง ขากลับบ้านค่ะ ก็เลยถามแก ว่าเราเดินผ่านโบสถ์กันไหม แกบอกว่าได้ ก็เลยผ่านโบสถ์ไป หาหลุมฝังศพของคุณตา เดี๋ยวแม่เพ็ญเล่าต่อค่ะ ตอนนี้เข้ามาในห้างสรรพสินค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะซื้อดอกไม้ไปซื้อดอกไม้ด้วยกันก่อนค่ะ นี่ก็เป็น ร้านดอกไม้นะคะทุกคน แม่เพ็ญก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาดอกไม้อะไร ช่วงนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ ดูว่าจะปลูกดอกไม้อะไรให้แก เอ้ย เนี่ยดอกไม้เนี้ย อันนี้สวย อันนี้อยู่ได้นานนะคะเนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นมาทุกปีเลย เนลิก เล็ก มันจะขึ้นมาทุกปีสวยงามมากเลย เนี่ย แต่แม่เพ็ญอาจจะเอาดอกไม้นี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่บานเลย ไม่มีสีเหลือง อยากจะได้สีเหลือง แต่มีแต่สีชมพูก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญดูก่อนว่าจะเอาดอกไม้ไหนดี เลือกดูก่อน อันนี้จะขึ้นมาทุกปีเลย อยากจะได้ต้นใหญ่มากกว่า ตกลงได้แล้วค่ะ สองอันนี้เดี๋ยวจะจ่ายตังค์แป๊บนึงนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนได้แล้ว ได้สองสี แต่จะปลูกให้แก สีเดียว สีหนึ่งเก็บเอาไว้ เนี่ยค่ะทุกคน โบสถ์ตรงนี้ หรือว่าที่สุสานตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่สุสานของน้องจูลี่อยู่ แต่เป็นสุสานของ คนอื่นที่แม่เพ็ญจะ เอาดอกไม้มาปลูกให้เขาอะค่ะ นั่นก็คือคุณตา ที่แม่เพ็ญเคยพูดเคยคุย เอาไว้อะค่ะ ว่าเคย ดูแลคุณตา แล้วก็จะมาปลูก ดอกไม้คุณตา มาดูเมื่อวานเนี่ย ไม่มีใครมาปลูกดอกไม้ให้แกเลย แกอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย อยู่แถวนี้แหละค่ะทุกคน วันนี้แม่เพ็ญมาคนเดียว ปกตินี้ไม่อยากจะมาคนเดียวนะคะ ปกติเนี่ยถ้าจะไปหาน้องจูลี่นี่ แม่เพ็ญก็จะ รอลูกสาวคนเล็กมา แม่เพ็ญถึงจะไปหา แต่วันนี้มาหา มาเยี่ยมคุณตา คุณตาแกจะอยู่กับเมียแก อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้กำลังเดินหาชื่อแกอยู่นะคะ มาอยู่เมื่อวานเนี่ยก็เอ๊ะทำไม จำไม่ได้หรือไง เนี่ย ช่วยหาหน่อย อยู่ตรงไหนเอ่ย จำได้โอ้เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอแล้ว เพราะว่าดอกไม้ที่ หลุมแกไม่มี เนี่ยค่ะแต่แม่เพ็ญไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ ดอกไม้แกไม่มีเลยอ่ะ ลูกหลานก็คงจะไม่ว่างนะคะทุกๆคนเนี่ย ไม่มีดินตรงนี้แล้วก็ดอกไม้ไม่มี เดี๋ยวแม่เพ็ญจะ ปลูกดอกไม้ให้แกนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ ปลูกดอกไม้ Svein Erik og Evin. Jeg tenkte på dere. Jeg ber at dere går videre, høyere dimensjon og har det bra sammen. Dere er sammen nå. Kjøpe en rød, jeg tenkte jeg skulle plante en rød til dere to. เนี่ย ขออนุญาตตั้งตรงนี้เลย Jeg skal plante rett på over for deg her, sånn. Så ønsker dere har det bra sammen videre, videre. Dere er sammen nå.
ปลูกดอกไม้ไปก็คุยไปค่ะ คุยภาษานอร์เวย์คุยกับแก แล้วก็กับเมียแก เหมือนแกมีชีวิตอยู่ค่ะ
Jeg planter litt på oppe her for dere, ok? Ja, fordi her er veldig fin jord. Blomster kommer til å vokse. Fin. Vi planter for dere.
Her er deres plante. Pynte opp litt. Nå har jeg tid, har mulighet til å komme og kjøpe blomster. Ha det. Ha det bra. Vanne litt. Sånn. Skal vanne. Den her kan vi igjen. Så går det igjen. Ok. Så nå jeg skal hente vannet. Skal vanne litt. เอาดอกไม้มาปลูกแล้วก็มารดน้ำค่ะ รดน้ำเป็นดอกไม้นี่เป็นดอกไม้หน้าร้อน อ่ะ งามงามนะ Mens det ligger også en ขอบคุณนะกับสิ่งที่ดีๆ เราได้ให้ซึ่งกันและกัน เป็นพวกของดีนะจ๊ะ โอเค Vennskapet var. Vennskapet var det. ตอนนี้ก็ปลูกดอกไม้ให้คุณตาเสร็จแล้วนะคะ เป็นต้นเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะคะ รอบๆต้นไม้นี้ก็จะเป็นหลุม ส่วนเสียงที่ดังเข้ามานั้นเป็นเขากำลังตัดหญ้าค่ะ เขาตัดหญ้าที่สนามก็เลย <laughs> เสียงดังหน่อยนะคะ ทุกคน ตรงนี้เป็นหลุม หลุมที่เขาหย่อน คือโกฐกระดูกเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ หย่อนไปตรงหลุมรอบๆดอกไม้นี้พอดีเลยเนี่ยค่ะที่มันไม่มีหญ้ายังเป็นหลุมใหม่ๆอยู่เลย คือว่าหญ้ามันยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ต่อไปนี้แม่เพ็ญก็ไม่รู้จะปลูกตรงไหนเพราะว่าตรงนั้นน่ะไม่มีดอกไม้เลย นั่นนะคะ อันนั้นสำหรับวางดอกไม้เฉยๆนะคะ แต่ถ้าวางดอกไม้เฉยๆอ่ะไม่กี่วันมันก็ตาย ถ้าปลูกเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้นานตลอดหน้าร้อนเลยค่ะ เนี่ยพอปลูกแล้วมันก็ยิ่งแตก กิ่งแตกก้านดอกไม้ก็จะบานดอกไม้ก็จะเยอะ ขออนุญาตนะคะสวรรค์เอริกรูทกับเอวีนะ ไม่อยากจะถ่ายชื่อขึ้นหรอก เนี่ยอันนี้มันเป็นรางน้ำเนาะไม่ใช่รางน้ำหรอกจะเป็นกระถางดอกไม้เนาะ แต่แม่เพ็ญเลือกที่จะเอามาปลูกตรงนี้ค่ะ ฝังดินเลย เพราะว่าตรงนี้เป็นดินใหม่ๆของแกแล้วก็ไม่มีที่ฝัง นอกจากตรงนี้ นอกจากที่เดียวเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นดินรอบ ที่แกเข้าหย่อนโกดลงไปของคุณตานะคะ ตอนนี้คุณตาก็พอใจมากเลยที่แม่เพ็ญได้มาเยี่ยมคิดว่านะคะเพราะว่าก่อนที่แกจะไปนั้นแกกุมมือแม่เพ็ญจับแน่นเลย จับแน่นไม่ปล่อยเลยแล้วเป็นวันที่ แม่เพ็ญเดินทางไปอินเดีย เนี่ยค่ะ ส่วน สุสานหรือว่าหลุมของลูกสาวนั้นเดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะไปตอน ลูกสาวคนเล็กมานะคะ อันนี้กลางเมืองนะคะหลุมฝังนี้จะอยู่กลางเมือง ดีจังเลยได้หลุมฝังกลางเมือง ดีมากเลยอ่ะเพราะมันอยู่ใกล้จุดสายกลางเมืองและมันหาง่ายแล้วก็ไปมาสะดวกค่ะ เนี่ยกลางเมือง แม่เพ็ญเดินมากับคุณลุงเมื่อวานเนี่ยค่ะ เดินมาตรงนี้แล้วก็มาหา เมื่อวานตอนเย็นมันก็มืดแล้วนะคะมันก็มืดๆแล้ว แม่เพ็ญไม่อยากจะเดินคนเดียว ก็เลยเดินเข้ามาตามหาแก คือโทรศัพท์หรือว่าส่งข้อความไปถามลูกชายเขา เนี่ยค่ะเขาบอกว่า พ่อเขาอยู่กับแม่แล้วแล้วเขาก็บอกจุดนะคะว่าอยู่ตรงไหน ทีนี้แม่เพ็ญกับคุณลุงก็มาตามหาก็เจอค่ะเจอเมื่อวานแล้ววันนี้มีโอกาสดีค่ะก็เลยได้มาปลูกดอกไม้ให้คุณตา เพราะว่าแม่เพ็ญคิดถึงแกตลอด ส่วนเมียแกนั้นแกตายไป ก่อนแกหลายปีแม่เพ็ญก็เคยทักทายพูดคุยกับเมียแกอยู่นะคะ เนี่ยเขาตัดหญ้าอยู่นะคะทุกคนเนี่ยอ่านกล้องให้ดูเขาตัดหญ้า เนี่ยค่ะ เขาดูแลป่าช้าหรือว่าดูแลสุสาน สุสานบางสุสานนะคะเขาไม่ต้องมาดูแลเองไปแล้วนะสวัสดีกูดวีนะดอกไม้สวย สวยค่ะมีสีมีสัน มีสีมีสันขึ้น ไม่มีดอกไม้เลยก็เซอร์ไพรส์แม่เพ็ญเหมือนกันว่าทำไมไม่มีดอกไม้ ลูกหลานเขาเยอะนะคะครอบครัวใหญ่มากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นว่าแปลกนะวันฝังนั้นก็ไม่มีดอกไม้มา วันเอา ขี้เถ้าลงนะคะ ก็ไม่มีดอกไม้มาวาง นี่ก็เป็นช่วงที่วางดอกไม้อีสเตอร์เป็นวันที่สำคัญมากๆเลย ที่จะมาดูแลดอกไม้เพราะว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยน จากฤดูหนาวมาเป็นหน้าร้อนและดอกไม้ก็จะวางได้แล้วแล้วก็จะปลูกได้แล้วค่ะ ไม่เป็นเซอร์ไพรส์มากๆว่าทำไมไม่มีดอกไม้แต่ก็นั่นแหละมันเป็นเรื่องของลูกหลานแกไม่เป็นก็ไม่รู้นะ แต่ก็สมควรที่จะมีดอกไม้ คือ มีแค่หลุม ดอกไม้ที่วางดอกไม้ก็ว่างว่างหมดเลย เนี่ยแม่เพ็ญก็เลยไม่เข้าใจแต่ก็ ไม่สงสัยเขาหรอก เขาอาจจะงานเยอะ ครอบครัวเขาใหญ่ก็จริงแต่งานก็อาจจะเยอะ ไม่มีเวลาไปเยี่ยม เนาะแม่เพ็ญก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่แหละพอเห็นหลุมฝังศพหรือว่า หลุมฝังขี้เถ้าของคุณตาแล้วนึกถึงว่าเวลาเรา มีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำบุญให้ตัวเองพอตายไป ถึงเป็นลูกเป็นหลาน ตายไปก็เป็นคนอื่น ทีนี้ก็เอาไปฝังแล้วก็ลืม ก็มีหลายคนนะที่เขาไม่มีเวลาหรือว่าลืม ยิ่งคนแก่เนี่ยทั่วไปเนี่ยเวลาแก่มาเนี่ย ลูกหลานไม่ค่อยจะเอาใจใส่เท่าไหร่เพราะว่าโตขึ้นมาเขาก็ไม่มีเวลาที่จะมา เอาใจใส่เนาะเขาก็มีลูกมีหลานมีครอบครัว โอ้ยเนาะนี่แหละมันทำให้แม่เพ็ญคิดว่าถ้าจะทำบุญทำอะไรทำให้ตัวเองเนี่ยก็ทำตอนที่มีชีวิตอยู่พอตายไปแล้วก็ บางคนก็ไม่เคยใส่บาตรให้พ่อให้แม่หรือว่าใส่บ้างใหม่ๆ หรือว่าบางคนก็ขยันใส่ทุกวัน มันก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆนั้นก็คือต้องทำบุญให้ตัวเองตอนมีชีวิตอยู่ เพราะว่าบุญจะติดตัวเราไป แม่เพ็ญเห็นหลุมฝังศพแล้ว ไม่มีดอกไม้เลยสักดอก ครอบครัวก็ใหญ่ ลูกหลานก็เยอะ ไม่มีรอยวางดอกไม้ โอเคค่ะทุกคน อย่างน้อยแม่เพ็ญก็ได้ทำหน้าที่ คือตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนาะเราก็ รู้จักกันแล้วก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ ก่อนที่แกจะไปแก จับมือแม่เพ็ญกุมมือแม่เพ็ญเอาไว้ก่อนวันจะเดินทางไปอินเดีย โอเคค่ะ แม่เพ็ญได้ทำหน้าที่แม่เพ็ญสบายใจมากเลย แต่ก็จะมาอีก รู้อยู่ว่าแกอยู่ที่ไหน ก็จะมาดูแลดอกไม้ มารดน้ำดอกไม้มันดูแล ถ้าเกิดว่ามากั้นรอบๆนั้นไม่ให้หญ้ามันมุงแม่เพ็ญก็จะ ดูว่าจะเอาอะไรมากั้นได้ ดูก่อนค่ะ กำลังหาทางออกอยู่ ไม่รู้จะไปเอาหินที่ไหน มันเป็นที่กั้นเป็นสังกะสีมีขายอยู่นะคะสำหรับกั้นไม่ให้หญ้ามันขึ้น โอเคค่ะ ขอบคุณที่มาช่วยแม่เพ็ญนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ